เมืองคงเนี่ยโว้ยสุดยอดครับในทวนทวนนะครับแกงอยู่สนามราศีสไลด์ครับท้ายปัด
เออ เออ เทศบาลเมืองโค้งสมัยตะกี้เนาะนะครับล่าสีสไลด์
ผมพากไปน้ำกันหลอดไปน้ำเออเจียงไกลลาดไปหอดสะพานพระลานแปดไปเลยบ่าวพันกันเหนียวนี่
แจ้งให้ทราบนะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ครับสอนพญาเจ้าแม่คำสิงครับเชิญที่จุดปล่อยครับ เทพอมรินทร์วารี นางคำแปลงสาวสวยเมืองวารินทร์ถ้ากินน้ำแล้วก็ขึ้นไปจุดจุดปล่อยทำปีลองลม
คู่นี้ถือว่า
ตามสิทธิบัตร
อาเชิญครับ
ตามสิทธิบัตรนะครับนำเรือนะครับขึ้นไปที่จุดปล่อยนะครับ ให้พร้อมที่จุดปล่อยครับ
รายงานตัวเรียบร้อย เรือ
เกียงไกรลาดบ้านไหนไกล
เกียงไกรลาดในบ้านกอกครับ
บ้านกอกครับปิวเด
ตามปิวก็บางยางครับ
วังยาง
คนละฝั่งมูล
อินซี่อีสาน
สมเจนานนี้ก็ผมนี่แหละตั้งให้ครับ
โอ้โห
จนเป็นที่คุ้นเคยนะครับ ผักดอกเงินแสนผักกระแยงเงินล้าน สัตว์เหลาเฉลิมพลมรคำนางคำปิวครับ
มา
สวัสดีสวัสดีสวัสดีไป
มาเป็นเขยอุบลเต็มตัวแล้ว
อย่าปาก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 
วันที่ 21 22 นะครับเจอกันที่สนามลำน้ำเปล่าครับในนามของพรพัฒน์กิษณะนะครับ
เมื่อท่านมีเมียหมอนั่น สุดยอดครับไปไปไปเจอกับพ่อโดยวิมลหรือเก่ากันละ
เอา
พญาชลวันซิกลีโอก่อน
เอา เอาอุบลไปสี่ลำแล้วครับวันนั้น อัครมงคลขุนราชนาวีแล้วก็สาวพิงพรากร
คุณลานาวี
นะครับให้เกียรติพี่น้องชาวจังหวัดอุบลสี่ลำ
คุณลานาวีแก่งเจริญพิบูลครับ คุณชมพูก็ฐานบูส่งเข้าประกวดโชคดีมีชัยครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือม่วงอันตรายครับ อินทรีอีสานครับคำปิวครับ
จะทำการแข่งขันนะครับ เป็นคู่ต่อจากนี้ไปนะครับ พบกับเกรียงไกรวราชครับ สอนพญาเจ้าแม่คำไหล.